สวัสดีครับผมนายสวัยเจริญศรีนายอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทย มาเที่ยวงานประเพณีปักธงชัยเทิดไท้พ่อขุนศรีอินทราทิต ซึ่งจะจัดขึ้น ในวันที่ หกถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิตอำเภอนครไทย ซึ่งในงานจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมรวมทั้ง การแสดงนางรำเพื่อเทิดพระเกียรติพ่อขุนศรีอินทราทิต โดยในวันที่หกจะมีขบวนแห่ เครื่องบรรณาการมาถวายราชสักการะพ่อขุนศรีอินทราทิตจาก ตำบล สิบเอ็ด ตำบลนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชน ซึ่งปีนี้เราเป็นปีแรกที่นำนางรำกว่า หนึ่งพัน คนมาร่วมขบวนแห่ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่ ทีเดียวนะครับส่วนในงานนั้นนอกจากมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมแล้วกิจกรรมที่สำคัญในงานมีการประกวดและก็มีการประกอบ ว่าวจุฬาซึ่งเป็นกีฬาที่พ่อขุนศรีอินทราทิตท่านชื่นชอบ เราก็มีการแข่งขันว่าวทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนักเรียนเยาวชนนะครับ นอกจากนั้นยังมีการประกวดแข่งขันการประกอบอาหารหลามไก่ไข่ป่ามซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ และกิจกรรมที่สำคัญที่สุดในงานก็คือวันลอยกระทงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีประเพณีนำธงชัยขึ้นไปปักบนเขาสามธงได้แก่เขา ฉันเพน เขาย่านไฮ แล้วก็เขาช้างล้วงนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่พี่น้องชาวอำเภอนครไทยปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลากว่าเจ็ดร้อยปีครับ โดยงานประเพณีปักธงชัยนี้ขอเชิญชวนพี่น้องแต่งกายเป็น ย้อนยุคไปสมัยสุโขทัยอาจจะเป็นชุดทหารโบราณหรือชุดสุภาพสตรีโบราณนะครับเป็นชุดไทยย้อนยุคนะครับมาร่วมในงานได้ในทุกๆวันครับขอเชิญชวนครับ